ครับปากันแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยในกระพักนะครับ อ่าวันนี้ปากัน ที่บ้านนะครับ ก็ มีความคืบหน้านะครับ ที่จะพาทุกท่านไปดู นี่นะครับ นี่คือ เห็ดโคนปวกนะครับ ออกแล้วครับ ออกรอบที่สองแล้วครับ นี่นี่ นี่นะครับ กำลังสวยๆเลยนะครับ อ่าเมื่อ รู้สึกว่าเมื่อปีที่แล้วก็จะออกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าทุกคนจำได้นะครับ ตรงที่ อ่าบ่อเลี้ยงไส้เดือนตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ครับออกรอบที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้มันอาจจะไม่เห็นชัดนะครับ เพราะว่าจีมันน้อยอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ขาวเพี้ยเลยนะครับ นี่ นะครับ รวมรวมไปถึงข้างในปุ้นนะครับ นี่นะครับ ออกหมดเลยนะครับ ครับ นี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ ใกล้ๆเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ออกเหมือนกันเลยครับ โอ้โห ออกแต่ใต้บ่อไส้เอ่อบ่อไส้เดือนนะครับ นี่นะครับไปแล้วรอดเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ไปถึงปูนออกไปปูนนะครับ ออกไปแถวข้างนอกหัวปูนนะครับ นี่นะครับ เราได้ทำการ ยก ด้านเฮ็ดปวกนะครับ มาไว้ ในบ้านนะครับ ก็ ผมได้ทำการ ถ่ายคลิปไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ จากไอ้ด้านเฮ็ดปวกตรงนี้นะครับ ก็ได้ทำการนั้น ไปเซาะนะครับ ก็ได้ทำทำคลิปไปแล้วนะครับ ไปเซาะเอา ไอเอาโพงปวกนะครับ เอารังปวกนะครับตีมีดานตีมีเฮ็ดออกนะครับ แล้วก็มาเพาะ เพาะ ตามสูตรนะครับ แล้วก็เอามาลาดตรงนี้นะครับลาดอันนี้ลาดข้างเดียวนะครับ อันนี้ออกไปรอบที่สองแล้วนะครับ ก็ถือว่า น่าจะโอเคอยู่นะครับ วิธีการนี้น่าจะได้ผลอยู่นะครับ ดูนะครับ มันอาจจะไม่เห็นชัดต่อใดนะครับ นี่นะครับมันแม่นแล้วเลยนะครับ จีมัน นะครับ ก็ผมบ่กล้าเข้าไป แต่นะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีเขาบ่หันนะครับเขาอาจจะย่ำใส่มันนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งนะครับ คือ เอาเอาเจื้อเห็ดปวกจากธรรมชาติมานะครับ มาเพาะ แล้วก็เอามาลาดตรงที่มันมีปวกอยู่นะครับตอนนี้มันมีปวกขึ้นอยู่นะครับ ก็เลยเอามาลาด ก็ ตอนนี้ออกไปข้างที่สองแล้วนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็เป็น เป็นคลิปสั้นๆนะครับ นี่นะครับ แม่นั้นรอดเลยนะครับ นี่ครับ ออกหมดนะครับแถวนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ กันชัดๆเลยถ่ายใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ ออกหมดนะครับ นี่นะครับ ออกจีนะครับ นี่นะครับ ออกไปแถวปุ้นนะครับ ก็ผมลาดไปถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็นี่เป็นรอบที่สองนะครับ สำหรับ การทำเจื้อเห็ดโคนปวกแล้วมาลาดนะครับ เหมือนกับเขา ยกดานเห็ดไว้ในบ้านนะครับ นะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วกันใหม่คลิปหน้าจะไปทำอย่างต่อนะครับ เดี๋ยวเรา ไปติดตามดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ